เหนื่อย
ถ่ายรูปก่อน
คนถามกำลังวิ่งขึ้นไปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อน แม่มองกลางนะคะหนึ่งสอง
ครับ
ใครจะขึ้นมาถามที่
พี่ขวัญพี่ขวัญ
ไม่รู้ขวัญจะขึ้นมาทันไหม
ทานอยู่ที่กระไดนี่แล้ว
เราถามก่อนจะให้หนูถามจะให้จะให้หนูถาม
ที่กระไดแล้ว
เล็กถามเลยก็ได้
เริ่มเลย
แบงค์แบงค์ก็มีนะ
ครับ
เล็กถามเลย
ให้เขาขอถ่ายรูปก่อน
เพราะว่า
ถ้าจะให้รอก็จะรอ
มันกำลังวิ่งขึ้นกระได
ถ่ายภาพนิ่งก่อนถ่ายภาพนิ่งก่อน
มาที่โรงหนังเนี่ย
มองกล้องข้างหลัง
ตรงนี้นะคะ
ครับ
โอเคเล็กนำไปก่อน
อ่ะพร้อมยัง
ครับ
เล็กนำไปเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะโอเคค่ะแบงค์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้คะ
ก็โอ้เรื่องนี้ตั้งใจมากๆเลยครับทีมงานทุกคนตั้งใจแล้วก็รวมถึงตัวแบงค์เองด้วยครับ
อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสดีๆครับที่แบงค์ได้รับนะครับ ก็ เชื่อว่า แฟนคลับแบงค์ต้องเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนครับ
เซอร์ไพรส์ในแง่ยังไงบ้าง
ก็ในเรื่องของด้วยเนื้อเรื่องแล้วก็บทที่แบงค์ได้รับด้วยแหละครับ
อืม อืม
เพราะว่า เชื่อว่าหลายๆคนเซอร์ไพรส์แม้แต่คนใกล้ตัวแบงค์เองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ทุกคนก็ยังเดาไม่ถูกว่ามันไปในทิศทางไหนบ้าง
จะดีหรือร้าย
เราก็ อ่ะใช่ใช่ครับ ด้วยบทว่า เอ้ย มันเป็นยังไงเนื้อเรื่องมันประมาณไหนอะไรเงี้ยครับ ก็เลยบอกทุกคนว่าเดี๋ยวลองมาดูพร้อมกัน สิบห้า พฤษภาคมนี้ครับ
อืมยากไหมกับการแสดงเนี่ยต่างกับแบบลิเกของเราอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วยากนะครับ เพราะว่าต้องมีการเวิร์กช็อป
อืม อืม
หา character ในในในส่วนของแบงค์นะครับ หาความชัดเจนนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับ แต่ว่า พอได้ลองทำดูแล้วเรารู้สึกชอบแล้วก็สนุกกับ
อืม
กับการทำงานตรงนี้อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็สนุกครับ ยากแต่ชอบครับ
ยากแต่ชอบมัน challenge ตรงไหนอย่างคำว่าอย่างยากเนี่ยจุดไหนที่ความยาก
ก็มัน challenge ตรงที่ว่าทุกคนจะติดภาพแบงค์แสดงลิเกครับเป็นพระเอกลิเกนะครับ
อืมอืม
ติดภาพการร้องการรำแต่ว่าพอแบงค์มารับบทตรงนี้แล้วเนี่ยในเรื่องครับ ก็ดูว่าแบงค์เนี่ยสามารถแบบสลัดคราบของพระเอกลิเกไปได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า เราสามารถทำให้คนที่มาชมเนี่ยเชื่อได้ไหมว่าเราคือตัวละครตัวนั้นจริงๆครับ
อ่า อืม แล้วเราเล่นเองเรารู้สึกว่าเราเอาตัวเองไปเป็นตัวแสดงมาแสดงตัวละครได้แค่ไหน
ก็รู้สึกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าจากจากการเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยครับ
ร้อยเลยอืม
ก็พยายามเต็มที่ เพราะว่า แบงก์ก็ มันมีโอกาสแล้วแล้ว
อืม
พอผลงานมันออกไปแล้วครับ มันไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขได้
อ่า
ก็เลยแบบเต็มที่เลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับกับ การถ่ายครับ
เครียดไหมกับบทอะไรอย่างเงี้ย ตอนเล่นอะเครียดไหม
อืม ก็มีนิดนึงครับ ตอนที่เราแบบหาไม่เจอนะว่าเฮ้ยซีนนี้มันจะต้องสื่อยังไง
อืมอืม
มันต้องคิดยังไง เหมือนเราต้องต้องเลือกใช้อะไรเงี้ยครับ ก็โชคดีที่ อ่าครูมาพอดีในวันนั้นเหมือน
อ่า
เขารู้ว่าซีนเนี้ยมันเป็นซีนที่หนักนะครับ
อ่า
พอครูมาก็บอกโอ้โหช่วยได้เยอะเลย
อืม
คือมาปุ๊บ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 แล้วก็แบบถ่ายได้เลยไงครับ
อืมบางคนแบบเขาเล่นสยองขวัญหรือแบบอะไรแนวอย่างเงี้ยมันจะถอดออกไม่หมดอะแล้วมันแบบเหมือนกับติดกับไปเครียดอะไรเงี้ยที่บ้านอะแบงค์เป็นบ้างไหม
ไม่ถึงกับเครียดครับแต่ว่าอาจจะมี อ่าร่างกายบางอย่างที่แบบว่าบางทีนั่งเผลอๆแบบเผลอทำหรืออะไรเงี้ยครับเพราะเราก็ค่อนข้างที่จะแบบ
อืม
อ่าซ้อมแล้วก็พอพอนึกปุ๊บมันก็จะมาเลยอะไรเงี้ยครับกับกับ
อ่าสาม
character
สามารถสวิตช์มาปุ๊บแล้วมาได้เลยอย่างนี้
ใช่ครับเพราะว่าตอนเวิร์กช็อปคือคือหนักหนักพอสมควรครับ
ใช่ว่า character ค่อนข้างจะ หนักสำหรับเราเหมือนกัน
มันก็มันไม่เหมือนกับคนปกติทั่วไปครับ
อืม
เฮ้ยอุ้ย
เอ้ย spoil หรือเปล่าเอ้ยยังไง
มาแล้วหนึ่ง มันหนักกว่าลิเกที่เราเล่นมาไหม
คือลิเก แบงค์เล่นมานานมากอะครับใช่แต่ว่าตรงเนี้ยในส่วนของบทที่แบงค์ได้รับอะครับมันเป็นบทที่แบบ เฮ้ยมันก็ท้าทายครับแล้วมันก็คือใหม่จริงๆแต่ก็ ยินดีแล้วก็เต็มที่ครับกับบทบาทที่ได้รับครับ
ติดใจไหมคะกับการแสดง
ติดใจครับอยากจะเล่นอีกหลายๆเรื่องเลยครับ
เออเฮ้ยเคลียร์คิวยังไงล่ะทีนี้
<laughs> ไม่มีปัญหาครับพี่วันยังถ่ายได้เลยครับเออ
โอ้
กลางคืนเล่นลิเกตอนกลางวันไป
ถ่ายละคร
ถ่าย
ใช่ครับเดี๋ยวค่อยไปหาเวลานอนเอาครับเอาเวลา
ตอนนี้คิวเราเป็นยังไงบ้างคะ
ทำงานกัน
อืม
ตอนนี้มีคิวแสดงทั้งปีครับก็เป็น เหมือนเดิมปกติครับแสดงทั้งปีเลยก็จะมี มีเวลาพักผ่อนบ้างช่วงหน้าฝนครับ
อืม
ก็นิดหน่อยครับบ้างนิดหน่อยครับ
อย่างปีนี้เรารู้สึกว่ามันเยอะกว่าปีที่แล้วเลยไหมกับคิวการรับงานอะไรเงี้ย
คืองานลิเกเป็นปกติอยู่แล้วครับมีงานแสดงทั้งปีอยู่แล้วแต่ว่าในส่วนของที่มีเพิ่มมาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของอ่าอย่างถ่ายหนังหรืออีเวนต์
อืม อืม
ครับใช่แล้วก็มีโปรเจกต์ด้วยในปีนี้โปรเจกต์ใหญ่ๆแบบ รออยู่เยอะมากเลยครับ
อืม
ใช่ครับ
เมื่อกี้พอพูดถึงหน้าฝนเป็นไงในการแบบว่ารับงานของเกเองอะพอมันจะเป็นอุปสรรคนิดหน่อยอย่างเงี้ยมันปรับตัวยังไงบ้างคะ
ก็เจอมาตลอดอยู่แล้วครับ
อืม
สำหรับหน้าฝนอะไรเงี้ยครับแบบฝนเนี่ยเราห้ามไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือ
อ่า
คือคณะศรรามน้ำเพชรนะครับต่อให้ฝนตกอะไรแค่ไหนเนี่ยแต่ถ้า แฟนคลับยังรอชมหน้าเวทีเราก็ยังแสดงต่อ
อืม
ใช่ครับบางทีอาจแบบลมแรงมากมันอันตรายครับก็อาจจะแบบหยุดการแสดงแป๊บนึง
อืม
รอให้แบบลมเบาลงแต่ฝนอาจจะยังลงเม็ดอยู่แต่เราก็ยังแสดงต่อจนจบครับอันนี้ก็คือทีมศรรามน้ำเพชรครับแล้วเราก็ก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้อาจจะเลี่ยงได้ด้วยการที่ว่าสถานที่ตรงไหนมีโดมเราก็ไปแสดงในนั้นแต่ทุกทีพอมีโดมฝนไม่ตก
อา
แต่พอ่ไม่มีโดมฝนตกตลอด
อ่ามีต้องแก้เคล็ดหรืออะไรยังไงไหมต้องแบบเวลา
ปักตะคงปักตะไคร้
แก้แก้
เออ
อะไรเงี้ย
แก้ไม่ได้จริงส่วนมากก็จะเป็นแบบบนครับอ่าบนแบบหลวงพ่อรำวงเก้ารอบคือขอให้เราแสดงให้จบภายในคืนนั้น
อ๋อ
อ่า
ฝนก็อาจจะมาตกตกแต่ก็หยุดแล้วเราก็แสดงต่อเงี้ยครับพอแสดงจบแล้วก็รำวง
อ่า
แค่บนครับ
เห็นว่าปีนี้ตัวเองก็มีโปรเจกต์ที่ไปแสดงต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ
ครับเป็นคอนเสิร์ตครับ
คอนเสิร์ต
ใช่ครับก็มีแบงค์มีพี่น้ำเพชรครับพี่บิ๊กพี่เต๋า
อืม
ไปเจอแฟนๆที่เยอรมันครับ ซึ่งไม่ได้ไปหลายปีมากๆแล้วครับเยอรมันก็คิดถึง เอฟ ซี ทุกคนแล้วก็ดีใจที่จะได้ไปเจอแฟนคลับที่นู่นครับ
เตรียมอะไรไปอ้อนแม่ๆที่นู่นคะ
โอ้เตรียมไม่เยอะเลยครับ อย่าลืมมาให้อ้อนนะครับเออ
ขายตรงนี้เลย
ครับ
แต่ก่อนหน้านี้เราเองก็ไปอ้อนแม่แม่จีนของฝั่งแฟนคลับของเดนิวออฟกัน แล้วก็
เปล่าเลยไม่ได้ทำอะไรเลยครับไม่ได้ไม่ได้อ้อนเลย
ไม่เลยเหรอหรอเลยเหรอยังไงยังไง
<laughs> ก็คอนเสิร์ตพีเบก้าครับ
ใช่
ก็สนุกมากครับคอนเสิร์ตอย่างที่แบบหลายๆคนน่าจะเห็นบรรยากาศแล้วครับที่แบงค์และก็ทีมศรรามน้ำเพชรได้ไป โชว์ร่วมโชว์กับพี่ๆทุกคนน่ารักมากๆแล้วก็แฟนคลับทุกคนหนาแน่นมากเลยครับตื่นเต้นมากที่ได้ไปยืนอยู่ตรงนั้นครับก็เป็นความทรงจำดีๆแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยครับ
ล่าสุดแฟนคลับตามไปดูลิเกแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ตกมาไป
ตามตามมาดูกันมาแบบมาดูมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้องทำลิเกสองภาษาแล้วนะต้องมีภาษาจีนเข้ามาด้วยแล้วนะ
ดีใจครับ อ่า ก็ตั้งใจอยู่ครับถ้ามีโอกาสนะ
หรอเราจะเราจะลองลิเกเป็นภาษาจีนนี้หรอ
แสดงว่ามีโอกาสใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับถ้ามีโอกาสก็อยากทำนะเพราะว่าแบงก์ก็อยากให้ลิเกแบบอินเตอร์เนอะหมายความว่าก้าวไปสู่ระดับโลกให้ได้อะไรเงี้ย
ย้อนกลับไปตอนที่เขาติดต่อไปอ่ะแบงค์แบบตกปากรับคำทันทีเลยปะ
คือไม่คิดอะไรเลยครับติดต่อมาทางแบบพี่จิมมี่อะไรเงี้ยครับก็คือพี่จิมมี่เขาถามเนี่ยว่าเออแต่กังวลเรื่องคิวไม่รู้ว่าน้องจะว่าพี่จิมมี่บอกเอาได้ครับอ่าคือเราแบบว่ารู้ใจกันอยู่แล้วเพราะว่าแบงค์มองว่าตรงนี้เป็นโอกาสที่ดีครับที่ทาง อ่าผู้จัดแบบ มองเห็นแล้วก็นึกถึงทีมศรรามน้ำเพชรให้เราไปเป็นสีสันแล้วก็เป็นอย่างที่ตั้งใจไว้เลยแบบเรียกเสียงหัวเราะทำให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ทำให้ทุกคนแบบ นึกถึงพวกเราอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งเคมีของฝั่งเราเองกับฝั่งเขาอะก็คือเข้ากันดีแบบมากๆเลย
ด้วยความที่พวกพี่ๆเขาน่ารักนะครับแล้วก็เป็นตัวของตัวเองตอนซ้อมก็คือสนุกสนานแล้วก็มีแบบว่าเขาเปิดรับเนาะว่าเฮ้ยน้องตรงนี้มันต้องยังไงอะไรยังไงเพราะว่า
ค่ะ
แสดงลิเกครับพวกพี่ๆทุกคนเขาก็ให้แบงค์เนี่ยทางทีมแบงค์แบบเสนอออกแบบไอเดียได้เต็มที่เลยยังไงก็ได้ให้แบบสนุกที่สุดอะไรเงี้ยครับให้ร้องอย่างนี้อย่างนี้เขาก็ตั้งใจแบบซ้อมกันมากอะไรเงี้ยครับ
มีใครเข้าตาบ้างไหมคะใน
เออใครดูทรงมาเป็นปั้นเป็นพระเอกลิเกต่อได้ไหม
ค่อนข้างหนักใจนะครับ <laughs> หมายถึงว่า
คือหนักใจคือเลือกไม่ถูกหรือว่า
อ่าเลือกไม่ถูกเลือกไม่ถูกถ้าเอาไปต้องเอาไปทั้งหมดเลยอย่างงี้ครับ
เลือกไม่ถูก อ๋อ
มีแฟนๆบางคนเปิดกาดศรรามน้ำเพชรแล้วกลับบ้านดึกไม่โดนแม่บ่นนี่เราพูดถึงตรงนี้ยังไงดีคะ
โอ้ก็อ่านแล้วก็น่ารักนะครับหมายถึงว่าแม่โทรตาม
เออ
อ่า
ดึกแล้วยังไง
อืม
อ่า
ส่งคลิปศรรามไป
อ่า
อืม
แม่เงียบอะไรเงี้ย <laughs> ก็รู้สึกดีครับทำให้แบบว่าทุกคนรู้สึกว่าศรรามกลายเป็นที่ safe zone เวลากลับดึก
อ่า
อ่า ก็ยินดีครับ
เพราะว่าบางคนก็โดนแม่บ่นว่าทำไมไม่บอกว่ามาจะได้มาด้วยใช่ใช่
จะได้มาด้วย <laughs> น่ารัก
เป็นไงบ้างเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีแผนมาตรการในการรับมือกับแฟนคลับกลุ่มใหม่ๆเข้ามายังไงไหม
จริงๆแล้วก็พร้อมอยู่ตลอดเวลาเลยครับใช่ครับเพราะว่าจริงก็ไม่ยากครับถ้ามีแฟนคลับมาเพิ่มมาติดตามอะไรเงี้ยครับเพราะว่าแบงค์เชื่อว่าอ่าทั้งแบงค์เองแล้วก็ทั้งแฟนคลับแล้วก็ต้องมีการเรียนรู้เขาเรียกว่าบริบทแบบตรงเนี้ยอย่างมาตามลิเกจะต้องเป็นอะไรยังไงก็ต้องแบบเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวครับแต่ที่แน่ๆคือเรารับรองได้เลยว่าตรงเนี้ยคืออบอุ่นแน่นอนแล้วก็ทั้งด้อมแบงค์เองก็พร้อมที่จะแบบ
พร้อมอยู่แล้วเนาะ เออ
support แล้วก็ต้อนรับ เอฟ ซี ใหม่ๆมาเพิ่มเติมครับแบบสมาชิกใหม่
สมาธิ
เข้าด้อมเด็กวัดเสียงหวานนะครับ
เออต้องมีวิธีอ้อนไหมคะ
อะไรนะครับ
ภาษาจีนต้องมาอีกแล้วหรือเปล่า
อ่าเดี๋ยวต้องขอไปเรียนเพิ่มก่อนนะครับเพราะวันนั้นพูดบนเวทีก็ตื่นเต้นมากคือจริงๆทั้งคอนเสิร์ตไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเกินไปกว่าพูดภาษาจีนเลยครับ
อ่า อืม
ท่องอยู่ตลอด
อ่าจริงๆเห็นว่าวันนั้นเราเองก็เหมือนเขาบอกว่าทิ้งรายได้หลักล้านอยู่เหมือนกันเพื่อจะไปเป็นแบบแขกรับเชิญให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่าเพียงแค่ว่าต้องหาเวลาเนาะไปไปไปซ้อมอะไรหมายถึงว่าเราต้องยอมแบบนอนน้อยแล้วก็ตื่นไปซ้อมก็ได้ซ้อมทั้งหมดประมาณสี่ครั้งอะไรเงี้ยครับก็เป็นความตั้งใจครับเพราะว่าเรื่องรายได้มันไม่ใช่ปัญหาเลยแบงค์มองว่าโอกาสเนี่ยมันมีค่ามากๆเลยครับมีค่ามากกว่าแบบเงินที่เราจะต้องเสียตรงนั้นไปนะครับเพราะว่ามันเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็โอกาสใหม่ๆด้วยที่จะได้ร่วมงานกับพี่ๆที่เราไม่เคยคิดมาก่อนว่าเฮ้ยเราจะได้มาร่วมงาน
อืม อ่า
ค่ะแล้วก็ได้มาเจอกับแฟนคลับของพี่ๆทุกคนด้วยแล้วก็ทำให้ทั้งแฟนในไทยแล้วแล้วก็ต่างประเทศที่มาชมคอนเสิร์ตได้รู้จักกับลิเกอันนี้แหละครับคือความตั้งใจเลยครับ
อ่าโอเคสุดท้ายมีอะไรฝากถึงเขาอีกไหมคะเผื่อว่าปีหน้าเขา restage อีกรอบนึงเรเบก้าอย่างเงี้ย
อ๋อ
เผื่อได้ปีหน้าอีกแล้วไหม
ก็อันนี้ต้องขายของแล้วครับอ่าก็เป็นว่าถ้าปีหน้าจัดอีกนะครับ
ใช่ อ่า
รับรองว่าอ่าฮาคูณสองแน่นอนครับอ่าปีนี้ว่าฮาแล้วปีหน้าเอาให้กามค้างกันไปเลยครับก็อย่าลืมนึกถึงศรรามน้ำเพชรนะครับ
เออ โอเคเอาฝากหนังทิ้งท้ายเลยค่ะ
ครับสุดท้ายนี้นะครับ
trailer พร้อมแฟนๆด้วย
ครับฝากแฟนๆทุกคนด้วยนะครับสำหรับเรื่อง The Tutor พี่วรรณมาสอนนะครับสิบห้าพฤษภาคมนี้นะครับรับรองเลยว่าได้หลอนกันทั่วทั้งประเทศอย่างแน่นอนนะครับและที่สำคัญหนังเรื่องนี้นะครับเป็นมากกว่าหนังผีนะครับสามารถสะท้อนปัญหาสังคมได้แบบโดยตรงเลยถ้าหากว่าหลายๆคนได้มาดูนะครับเชื่อว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับจากหนังเรื่อง The Tutor พี่วรรณมาสอนครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปก่อนลูกถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเอียดเอียดค่ะ
ถ่ายถ่ายรูปก่อนลูก เออด้วยเบรกไว้ก่อนมือ
<laughs>
อันนี้นะก็นี้นะ
ถือนะมือถือนะลูกหนึ่งสองขอบคุณค่ะ
อ่ะต่อพี่พี่ขอกล้องนี้ได้ไหม โอเคจะใส่ชุดนักเรียนแล้วดูเด็ก
จริงเหรอครับ
จริงเมื่อกี้มองอยู่ว่าใช่แบงค์ป่ะ
ใส่เรื่อยๆช่วงนี้ใส่เรื่อย
แต่ใส่ทุกวันแล้ว
เฮ้ย
แบงค์ครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับ